สมมุตินะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะมาที่ตัวจัดการโฆษณาก่อนนะครับ มาที่ตัวจัดการโฆษณาเสร็จนะครับก็ ผมขออนุญาตซูมหน้าจอแป๊บนึงนะครับ พอเรามาที่ตัวจัดการโฆษณาปุ๊บนะครับนะ เราก็จะเห็นหน้า แบบนี้นะครับนะ ทีนี้นะครับนะ เรามีคอนเทนต์แล้วเรามีเพจแล้วนะครับนะเรามากดสร้างตรงนี้เลยครับปุ่มสีเขียวกดสร้างนะครับนะ ทีนี้พอเรายิงการรับรู้แบรนด์เนี่ยนะครับ ผม test รับรู้แบรนด์ก่อนนะครับกดดำเนินการต่อเนาะ ยิงไม่เยอะนะครับนะยิงรับรู้แบรนด์ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติเรามีเงิน 1,000 บาทนะครับ ยิงการรับรู้แบรนด์นะครับ แล้วก็ยิงการเข้าถึงเนี่ยอย่างละ 15% สมมติมี 1,000 บาทนะครับ ยิง รับรู้แบรนด์150 บาทนะครับนะ แล้วก็ยิงการเข้าถึงอีก150 บาทเดี๋ยวมาดูกันสมมติเรามีเงิน 1,000 ใช่ไหมครับนะชื่อแคมเปญยังไม่ต้องใส่เปิดแบบ CBO ใช่ไหมครับ งบประมาณต่อวันนะครับยิงวันละ150กดถัดไปนะครับ เวลาเริ่มต้นนะวันนี้วันที่ 9 เดือนที่ 2 นะครับนะ ผมให้ ad ของผมไปรันนะครับ ประมาณ 19:32 นะครับก็คือให้มัน delay อีก 1 ชั่วโมงนะครับถึงจะไปปรากฏตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับ อายุนะครับนะ ผมยังไม่เลือกนะผมเอาอายุ 18 ถึง 65 นะครับนะ ทีนี้นะครับ ก็ มาดูตรงนี้ครับก็คือตำแหน่งการจัดวางผมแบบเป็นกำหนดเอง เอา Instagram ออกนะครับ Marketplace ออก Story และคลิปออกใน Stream เอาออกนะครับ ไปแบบไวเลยนะครับเอาออกหมดนะ ครับ เหลือแค่ฟีดบน Facebook นะครับแล้วก็ฟีดข่าวนะครับ ถ้ายิงแบบการรับรู้แบรนด์นะครับกดถัดไป นะครับ เลือกเพจของเรานะครับ ผมเอาเพจที่สอนสร้าง ad นะครับเพจนี้นะครับ เลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วเลือกโพสต์นะครับ ผมเลือกเป็นแบบวิดีโอนะครับ ดำเนินการต่อไปนะ รีบแบบไปแบบไวเลยเนาะใช้ที่มีอยู่นะครับ ที่เรา ในคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะกดเผยแพร่นะครับ ไปแบบไวๆนะครับ สมมตินะครับเรายิงแบบการรับรู้แบรนด์ไปแล้วใช่ไหมครับ สมมติคนเห็น มาดูก่อนแคมเปญเราอยู่นี่นะครับ สมมติเรายิง การรับรู้แบรนด์นะแล้วคนรับรู้แล้วประมาณ 1,000 คนครับทีนี้ผมก็จะมาสอนยิง retargeting นะครับโดยใช้วัตถุประสงค์การเข้าถึงนะครับ กดลบก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะกินเงิน กดสร้างนะครับพอยิงการรับรู้แบรนด์เสร็จแล้วนะครับกดการเข้าถึงนะครับ เลือกวัตถุประสงค์การเข้าถึงกดดำเนินการต่อนะครับ ผมเปิดเป็นแบบ CBO นะครับนะวันละ150 บาทนะครับ กดถัดไปนะครับ อย่างที่บอกว่าสมมุติเรามีเงิน 1,000 บาทครับแบ่งการรับรู้แบรนด์เป็น 15% นะครับแล้วก็การเข้าถึงเป็น 15% นะ ก็จะได้อยู่ที่150 บาทนะครับ สวัสดีครับพี่แคทสวัสดีครับ <laughs> พี่แคทมาสนใจเรื่อง ad แล้ว <laughs> บอสกุมภาบอกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่าให้ซื้อลูกค้าแล้วก็ซื้อคนมาตอบลูกค้าแล้วก็ซื้อหนังสืออ่านผมก็ลองทำดูนะครับเผื่ออาจจะได้ผล <laughs> พี่แคททำมากี่เดือนนะครับทำ Droprich มากี่เดือนแล้วนะครับ ถามเรื่องอายุเลยเนาะอายุการทำ Droprich นะ อ่ะผมน่าจะทำช้าสุดนะผมทำได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่ะเวลานะครับผมเลือกเวลาเป็น 19.34 นะครับ อ่ะทีนี้มาดูทีเด็ดตรงนี้นะครับนะ ทีนี้นะครับนะเราจะใช้ยิง retargeting นะครับการแบบ คน retargeting ไปหาคนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจเราคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยกดถูกใจเพจ กดไลค์กดเม้นต์กดแชร์โพสต์ของเรานะครับกดสร้างใหม่ตรงนี้นะจะเห็นคำว่าสร้างใหม่กดสร้างใหม่ กดกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่าเพจ Facebook กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้เลือกเพจของเรานะครับ ผมจะเอาเพจที่ผมสอนนะครับDroprich นะครับ มาดูคำว่าเหตุการณ์ครับตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับใครที่จะยิง retargeting กลับไปหาคนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสต์อย่างเช่นนะครับ เรายิง ad แบบเป็นโพสต์แล้วเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าการมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ยหรือโฆษณาใดๆก็ตามเนี่ยแม่นสุดนะครับ ประมาณว่าคนที่เคยกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์โพสต์เราเนี่ยนะครับเขาก็น่าจะมีความสนใจระดับหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ยิง ad retargeting ไปให้เขาเกิดการเข้าถึงและการรับรู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ การรักษากลุ่มเป้าหมายนะครับนะผมให้ scope ระยะเวลาตามที่เราเพิ่งเปิดเพจมานะครับนะอย่างเช่นเราเปิดเพจมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะก็ตีไปว่านะครับ30 วันนะ scope อยู่ประมาณเท่านี้นะครับสมมติอาทิตย์หนึ่งอยากจะให้ตรงตัวเลยเปิดเพจมาได้อาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ผมแนะนำว่าสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเพจใหม่ๆอย่าเพิ่งยิง ad นะครับนะ warm เพจโพสต์นั่นโพสต์นี่ไปก่อนเซตค่านั่นค่านี่ไปก่อนสักประมาณ7วันนะครับค่อยไปยิง ad นะไม่งั้นก็จะโดนถูกปิด เพจได้นะครับนะเพจจะโดนแบนได้นะอันนี้เป็น trick แนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ การรักษากลุ่มเป้าหมายผมแนะนำว่าประมาณ30วันนะครับ แล้วแต่เพจเราด้วยสมมติเพจเราเปิดมาปีนึงแล้วก็365นะครับ พอจะนึกภาพออกใช่ไหมนะครับอย่างเพจนี้เปิดสอนมาได้ประมาณเดือนนึงแล้วก็อยู่ที่30วันนะครับการรักษากลุ่มเป้าหมายเนาะนะครับชื่อกลุ่มเป้าหมายนะครับนะ ผมจะตั้ง นะครับ custom นะ custom นะ custom คนที่ถูกใจโพสต์นะครับ ตามตรงตัวตรงนี้เลยเนาะ คำอธิบายใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับกดสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ custom คนที่ถูกใจโพสต์นะผมขอจดก่อน custom คนที่ถูกใจโพสต์นะ ถูกใจโพสต์นะครับ จดชื่อกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับกดเรียบร้อยนะครับนะทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นคำว่าการกำหนดเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับกดตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราไม่ต้องกดอะไรแล้วนะครับเรามาดูคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเนาะ เนี่ยเราขึ้นตรงนี้แล้ว custom คนที่เคยกดถูกใจโพสต์นะครับนะทีนี้เราก็แค่ก๊อปตรงนี้ครับ เอามาใส่ตรงชื่อตรงนี้นะครับชื่อชุดโฆษณานะครับ ใส่เพื่อจะได้จำง่ายๆเนาะว่าโฆษณาชุดโฆษณาเนี้ยนะครับ ยิงไปหากลุ่มเป้าหมายอะไรตรงไหนนะครับ แป๊บหนึ่งอ่ะตำแหน่งนะครับผมเอาตำแหน่ง ที่อยู่อาศัยในตำแหน่งที่ตั้งนี้นะครับอายุนะครับผมเอา อายุผมไม่สโคปนะครับผมจะยิงหว่านไปเลยนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ขออนุญาตนะครับรับสายแม่แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลครับแม่
มารับแม่ป้ายรถเมล์หน้าวัดช่องลมนะลูกเพราะแม่ข้ามสะพานมา
ครับ
เออ
ครับ อ่ะทีนี้นะครับผู้คนทั้งหมดครับ ผมกดแก้ไขนะ ประเภทการเชื่อมต่อนะครับไม่รวมคนที่ ถูกใจหรือกดติดตามเพจตอนนี้นะครับ อ่ะเพิ่มเพจนะ Droprich อ่ะต้องรีบไปไวๆแล้วนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะผมคำนวณอย่างแม่นยำพอดีตำแหน่งการจัดวางอ่ะมาเลือกนะครับ ตำแหน่งการจัดวางผมแนะนำว่า เหลือแค่นะครับ เหลือแค่ฟีด ตำแหน่งการจัดวางเหลือแค่ฟีดนะครับ มาดูกันนะ นี่ครับฟีดวิดีโอแล้วก็ฟีดข่าวเนาะ ฟีดกลุ่มไม่ต้องนะครับ หรือว่าจะเอาฟีดกลุ่มด้วยนะเอาฟีดกลุ่มด้วยเนาะ ฟีดกลุ่มอยู่ไหน กดติ๊กถูกตรงนี้เอาแค่ฟีดกลุ่มฟีดวิดีโอบน Facebook แล้วก็ฟีดข่าวนะครับ ทีนี้ก็กดดำเนินการต่อเลยครับ ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วครับเลือกโพสต์ผมเลือกเป็นวิดีโอนี้นะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องเซตอะไรมากใช้ที่มีอยู่นะครับผม ใช้ตอบแชทอันนี้นะครับ กดเผยแพร่ได้เลยก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จพอดีตรงเวลาพอดีนะครับ